สวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคน วันนี้ครูจะมาสอนวิชาพละศึกษา ก่อนที่นักเรียนจะเรียนวิชาพละศึกษา นักเรียนจะต้องอบอุ่นร่างกายก่อนนะครับ การอบอุ่นร่างกายจะทำให้นักเรียน มีความพร้อม ในของกล้ามเนื้อ แล้วก็กล้ามเนื้อส่วนต่างๆเพื่อพร้อมในการทำกิจกรรมโอเคไหมครับ การอบอุ่นร่างกายท่าที่1คือการกระโดดตบให้นักเรียนกระโดดตบ10 ครั้ง เตรียมเริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เสร็จแล้วให้เรียนยืนตรงนะครับ อบอุ่นร่างกายท่าที่2นะครับจะเป็นการหมุนคอนะครับให้นักเรียนหมุนคอ10 ครั้งนะครับเตรียม เริ่ม 1 2 3 4พอเรียนหมุน5แล้วก็กลับ5นะครับ 1 2 3 4 5พอเสร็จแล้วยืนตรงนะครับ อบอุ่นร่างกายท่าที่3นะครับในการ หมุนหัวไหล่นะครับให้นักเรียนแยกเท้าซ้ายเตรียม10 ครั้งนะครับ เริ่ม1 2 3 4 5หมุนกลับครับ6 7 8 9 10เสร็จแล้วยืนตรงนะครับ การอบอุ่นร่างกายท่าที่4นะครับท่าหมุนเอวนะครับให้เรียนหมุนเอว10 ครั้ง เตรียม เริ่ม 1 2 3 4พอครบ5เปลี่ยนข้างครับ5 6 7 8 9 10เสร็จแล้วยืนตรงนะครับอุ่นร่างกายท่าที่5เป็นการอบอุ่นร่างกายในการ ก้มและสลับทำ10 ครั้งนะครับ เตรียม เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เสร็จแล้วให้เรียนยืนตรงนะครับ อุ่นร่างกายท่าที่6เป็นการอบอุ่นร่างกายวิ่งจ็อกอยู่กับที่ ให้เรียนทำ20 ครั้งนะครับเตรียมเริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20เสร็จแล้วให้เรียนตรงนะครับนักเรียนก็อบอุ่นร่างกายครบ6ท่าแล้วครูหวังว่านักเรียนทุกคนจะทำท่ากายบริหารหรืออบอุ่นร่างกายที่ครูสอนในคลิปนี้ได้นะครับ การเรียนพละศึกษาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนักเรียนก็ได้เรียนการเตะลูกบอลด้วยข้างเท้าด้านในแต่สำหรับวันนี้ครูก็จะมาสอน การโหม่งลูกบอล เป็นทักษะของการเล่นฟุตบอลนะครับการโหม่งลูกบอลมีด้วยกันหลายวิธีแต่ครูจะมาสอนแค่2วิธีวิธีแรกคือการยืนโหม่งลูกบอลวิธีที่2คือ การเคลื่อนไหวร่างกายกระโดดโหม่งลูกบอลทีนี้นักเรียนบางคนจะสงสัยว่า เราโหม่งลูกบอลเนี่ยเราใช้ส่วนไหนโหม่ง การโหม่งลูกบอลจะต้องใช้หน้าผากเราเนี่ยพื้นที่ส่วนใหญ่มันจะเยอะ เสร็จแล้ว กะโหลกหน้าผากเราก็หนาเวลาบอลมาสัมผัสหน้าผากเนี่ยมันทำให้เจ็บแต่เจ็บน้อยเพราะกะโหลกหนา เสร็จแล้วนักเรียนเวลานักเรียนเนี่ยถ้านักเรียนใช้กลางศีรษะโหม่ง มันจะบังคับทิศทางไม่ได้อย่างเช่นนักเรียนหลับตาโหม่งแล้วมันโดนหัวเนี่ยมันก็จะไปทิศทางต่างๆซึ่งเราไม่สามารถ ระบุทิศทางได้แต่ถ้าเราใช้หน้าผากโหม่งเนี่ยเราสามารถระบุได้เลยว่าจะไปทางซ้ายจะไปตรงกลางหรือจะไปทางขวาเราสามารถบังคับได้ ทีนี้เราก็จะเข้าสู่บทเรียนโดยเดี๋ยวครูก็จะได้อธิบายขั้นตอนหรือแล้วก็สาธิต การโหม่งลูกท่าที่1นะครับดูนะครับการโหม่งลูกครับให้เรียนยืนเท้าคู่ครับขนานกันเสร็จแล้วย่อตัวนิดนึงมือกางแขนเพื่อการทรงตัวนักเรียนมองที่ลูกบอลถ้าลูกบอลลอยมาปุ๊บนักเรียนก็แหนะหรือแอนตัวพร้อมกับถ่ายหนักไปด้านหน้าโคก แล้วบอลก็จะไปด้านหน้านักเรียนดูใหม่นะครับสมมติเราจ้องตัวเสร็จบอลลอยมาเราก็มองบอลเราก็แอนแดะตัวเสร็จแล้วเราก็เอาหน้าผากโหม่งเห็นไหมอันนี้ขั้นตอนแรกอันนี้สองเป็นการยืน เท้านำเท้าตามในขณะนี้นะเท้านำเท้าตามนักเรียนก็ย่อตัวลงนิดนึงกางแขนเหมือนเดิมแล้วดูที่บอลพอบอลลอยมานักเรียนก็เอนตัวหรือแดะตัวแล้วก็ส่งตัวโหม่งไปข้างหน้านะครับดูอีกทีนะครับมองพอบอลมาปุ๊บย่อตัวแล้วก็ดันไปข้างหน้าอันนี้คืออันที่2ต่อไปขั้นตอนที่2เป็นการเคลื่อนที่เวลาบอลโหม่งบอลนะครับเรียนดู เราก็จ้องเหมือนเดิมมองที่บอลพอบอลลอยมาเนี่ยก่อนที่บอลจะถึงเราเนี่ยเราต้องเคลื่อนที่วิ่งไปแล้วก็โดดโหม่งลูกบอลนะเรียนดูนะวิ่งไปหาลูกบอลแล้วก็โดดโหม่งลูกบอลอันนี้ความแรงเนี่ยมันจะแรงกว่ายืนเพราะยืนโหม่งมันไม่มีแรงมาแต่ถ้าเราวิ่งเข้าไปหาลูกบอลแล้วเราโหม่งเนี่ยมันจะมีแรงมากกว่า ทีนี้ครูจะสาธิตให้นักเรียนดูนะครับเป็นการสาธิตการยืนอยู่กับที่แล้วโหม่งลูกบอลนะครับดูนะครับ ท่าแรก โหม่งนะครับเห็นไหมแดะตัวแล้วโหม่งไปข้างหน้า แดะตัวแล้วโหม่งไปข้างหน้าอันนี้ยืนเท้าบอลเท้าตามนะครับเท้าบอลเท้าตามดูนะครับเท้าหน้าเท้าตามเห็นไหมแล้วแต่เราจะโหม่งมันจะโหม่งไปทางตรงกลาง ต่อไปอันที่3นะครับเคลื่อนที่แล้วโหม่งลูกบอล ดูนะครับ เห็นไหม เคลื่อนที่หาลูกบอลแล้วโหม่ง นักเรียนก็ดูคลิปวิดีโอทักษะการโหม่งลูกบอล จบแล้วนักเรียนสามารถไปฝึกปฏิบัติที่บ้านได้ แล้วก็สามารถนำไปแข่งขันในการแข่งขันฟุตบอลได้นะครับ อันนี้ถ้าใครมีปัญหาจะถามครู หรือจะปรึกษาครูเกี่ยวกับการโหม่งลูก เดี๋ยวเราไปเจอกันในห้องนะครับ สวัสดีครับ